อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้งานสำหรับเตาหรือตะเกียง กระป๋องเจาะนะครับ วิธีการใช้งานนะก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์รุ่นแรก นะครับซึ่งไม่ได้ทำแล้วนะครับตอนนี้ออกมาเป็นอะแดปเตอร์รุ่นที่สองเล็กลงกว่าเดิมนะครับแต่การใช้งานยังเหมือนเดิม ก็คือ ใส่อะแดปเตอร์เข้ากับกระป๋องก่อนนะ แก๊สไม่ออกมานะครับจนกว่าเราจะใส่ เข็มเจาะ ซึ่งเข็มเจาะเนี่ยจะกดวาล์วให้เปิดได้นะครับ มันจะเหมือนกับการใช้งานกระป๋องเจาะเลยก็คือใส่กระป๋องเข้าไปข้างในก่อน นะครับแล้วเราก็หมุน หมุนหัวเตาหรือตะเกียงเนี่ยเข้าไป นะครับ จนเข็มเจาะนะเปิดวาล์วนะเสร็จแล้วเราก็พร้อมใช้งาน นะครับ เลิกใช้งานเราก็ถอดได้เลยนะครับ แก๊สหมดกระป๋องนะเราก็ ถอดเปลี่ยนกระป๋องซาลาเปาได้เลยแต่ถ้าเป็นกระป๋องเจาะเนี่ยแล้วเราใช้วิธีเติมแก๊สเนี่ยเราก็จะต้อง เอ่อคอยเติมแก๊สเมื่อแก๊สหมด นี่